สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมก็อยู่กับ Canon PowerShot V10 ครับนี่ ตอนนี้เราพาน้อง Canon เนี่ยมาเดินเที่ยวป่ากันนะ เรามาดูกันดีกว่าว่าการ vlog การถ่ายรูปของเจ้าตัวนี้เนี่ยมันพอได้หรือเปล่า work หรือเปล่าอะไรแบบนี้นะ
และนี่ก็คือ Canon PowerShot V10 ครับ อยู่ในมือเราเรียบร้อย ผมอยากให้คุณดูพวก body ต่างๆของเขาก่อนนะ ผมจะบอกว่ามันเป็นกล้องตัวหนึ่งที่จับถนัดมือมาก อาจจะดีไซน์ประหลาดดีไซน์เนี่ยไม่เหมือนใครจริงๆครับ แต่ว่าการจับถือเนี่ยดีจริง ดูดิ มันแบบกระชับเข้ามือออกแบบมาได้ดีอ่ะผมชอบอ่ะ มันเป็นกล้องที่เห็นปุ๊บแล้วรู้เลยอ่ะว่าเป็นกล้องอะไร โดดเด่นเรื่องดีไซน์มากๆจอครับจอสามารถ flip ได้อย่างนี้ ขึ้นลงอย่างนี้สามารถถ่ายข้างหลังอย่างนี้ก็ได้ถ่ายคนอื่น แล้วก็มอนิเตอร์อย่างนี้ก็ได้ หรือจะถ่ายตัวเองก็ได้เหมือนกัน ข้างหน้าก็เป็นเลนส์เนาะเป็นเลนส์ปกติ เซ็นเซอร์ตัวนี้ครับเป็นเซ็นเซอร์ 1 นิ้ว ความละเอียดภาพถ่ายเนี่ยจะอยู่ที่ 15 ล้านพิกเซล ตัวเลนส์ครับความกว้างจะอยู่ที่ 19มิลลิเมตรนะ แต่ด้วยความที่เซ็นเซอร์มัน 1 นิ้วเนี่ยเขาบอกว่ามุมมองมันจะคล้ายๆกับ 35 ประมาณนี้สำหรับที่ Canon บอกนะ แต่ผมว่ามันกว้างกว่านั้นนะ เอาจริงนะ ถ้าเกิดว่าเลนส์ตัวเนี้ยมันแบบ Canon ทำเลนส์ที่เป็นเลนส์เฉพาะอะเป็นเลนส์แบบเล็กเลยไซส์เล็กสามารถถอดเปลี่ยนได้อะไรแบบเนี้ยอาจจะมีแบบ fisheye อะไรแบบนี้ไหมแบบเนี้ยถ้าเกิดว่าเป็นสลักเป็นเกลียวมาให้เราสามารถโมได้อะสามารถเอาเลนส์แต่งมาใส่ได้อะผมว่าน่าจะ work ตัวเนี้ยมันน่าจะถ่ายสนุกขึ้นฟิลเตอร์ที่เป็นแสงยาวๆแบบ cinema อะไรแบบเนี้ยฟิลเตอร์ที่เป็นดาววุ้งวิ้งอะไรเงี้ยเป็น bokeh แปลกๆอะไรแบบผมว่าน่าจะ work ถ้าเกิดว่ามีพวกอะแดปเตอร์ตรงนี้เนาะอันนี้ก็น่าเสียดายแต่ไม่เป็นไรครับ gen แรกผมว่าโอเคแล้วแบบเนี้ยกระเถิบลงมาข้างล่างครับก็จะเป็นปุ่ม record เนาะจริงๆอ่ะตัวนี้มันใช้สะดวกมากนะแต่ว่าผมเจอปัญหาอันหนึงก็คือตอนที่เราถ่ายรูปอยู่อะแล้วเราอยากถ่ายวิดีโออะมันไม่สามารถแบบกดแบบ shortcut เร็วๆได้มันต้องมันจิ้มที่เนี่ยพอจิ้มตรงนี้ปุ๊บเราก็เปลี่ยนเป็นโหมดวิดีโอมันต้องทำอย่างเงี้ยตลอดเลยอะซึ่งมันไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่มันไม่ค่อยเหมาะกับกล้องที่เน้นพกพาแบบเนี้ยผมว่านะ Canon เพิ่มปุ่มเล็กๆตรงเนี้ยข้างล่างเป็นปุ่ม Switch Mode จริงๆมันจะทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้นมากๆแบบกดตึ๊กเปลี่ยนเป็นกล้องกดตึ๊กเปลี่ยนเป็นวิดีโออย่างนี้ดีกว่าครับจริงๆดีกว่ามากๆอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบก็คือไอ้ตัวขาตั้งเนี่ยมันน่ารักดีทุกคนมันสามารถมาถึงตรงนี้ได้เลยนะเนี่ยอย่างเงี้ยตั้งอย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้ เอามาเป็นแบบมือจับอย่างนี้ก็ได้ คนมือใหญ่แบบผมเงี้ย พอจับแค่ตัว body มันอะมันไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ เอาตัวขาเนี่ยยื่นออกมาสุด มันกลายเป็นที่จับเป็นที่พักถนัดมืออย่างนี้ได้เลย หรือถ้าเกิดว่าเราแบบอยากจะถ่ายอะไรบางอย่าง เราก็สามารถไปห้อยไว้ได้นี่ห้อยแบบราวตากผ้าได้เลยนะ ห้อยปุ๊บแล้วก็ถ่ายอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน คือมันเอาไปใช้ได้หลายอย่างครับ ผมว่าขามันค่อนข้างสะดวก แต่ปัญหาของขามันก็คือ ถ้าเกิดเราพับจออยู่อย่างนี้ ไม่สามารถที่จะเอามาเก็บได้ มันจะติด นะ อันนี้อาจจะต้องเปลี่ยนแปลงนิดนึงนะ เรื่องการดีไซน์ตัวขาตอนที่พับเก็บอะไรแบบนี้ ที่ใส่เมมครับจะอยู่ด้านล่าง อยู่ช่องนี้ที่ใส่เมมเนาะ แล้วก็เป็นตัวเกลียวที่สามารถเอาไปใส่พวกขาตั้งกล้องอะไรแบบนี้ได้ ตรงนี้ ด้านข้างครับเป็นพอร์ตชาร์จ Type C นี่ครับชาร์จแบบ Type C ชาร์จเร็วด้วยนะประเด็นอ่ะ อีกข้างหนึ่งครับเป็นไมโครโฟนเนาะ อันนี้ผมแอบแปลกใจนิดนึงก็คือเหมือนเขาจะสามารถทำให้เราติดไมค์ wireless ได้ แต่ประเด็นก็คือพวกไมค์ wireless อ่ะมันจะต้องมีตัวรับใช่ไหม แล้วจะให้เอาตัวรับไปไว้ที่ไหน <laughs> ประเด็นมันอยู่ตรงนี้เลย ไม่เป็นไรครับ gen แรก gen แรกให้อภัยได้นะ แล้วก็ตรงนี้ครับ micro HDMI เนาะ สามารถเสียบ HDMI เข้ากล่อง capture อะไรแบบนี้ก็ได้ เอาไป live stream เกมอะไรแบบนี้ก็เหมาะ ตัวนี้เหมาะดี สุดท้ายครับก็เป็นพวกปุ่มเมนูต่างๆนะนี่ ตรงนี้สามารถ control ได้เหมือนกันเล็กๆน้อยๆครับ แต่เอาจริงๆสำหรับผมนะ ผมว่ากล้องตัวนี้แทบจะไม่ต้องมายุ่งอะไรกับข้างหลังเลยครับ เพราะว่าเราปล่อยให้มันเป็น auto ดีกว่า จริงๆ ไม่ต้องไปควบคุมอะไรมันครับ คุณมีหน้าที่แค่กดถ่ายเฉยๆ แล้วก็ปุ่ม power เนี่ยมันจะมาอยู่ตรงนี้ มันจะมาอยู่ข้างหลังปุ่ม power ตรงนี้ก็น่าแปลกอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าทำไมคุณไม่ทำให้ปุ่มชัตเตอร์ตัวเนี้ยเป็นปุ่ม power ไปด้วยแบบกดถ่ายปุ๊บกล้องก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็ถ่ายเลยแบบเนี้ยมันจะไม่ดีกว่าเหรอทำไมต้องเอาปุ่ม power ไว้ข้างหลัง อาจจะฝากไว้อัปเกรดใน gen ต่อไปเนาะ แต่ผมว่าดีไซน์ทุกอย่างเนี่ยมันโอเคแล้ว มันโอเคจริงๆสำหรับเรื่องการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอครับ ถ้าบอกว่าตัวนี้เป็นกล้องถ่ายรูปอ่ะ ผมว่าน่าจะโอเคกว่าการที่ไปถ่ายวิดีโอ เพราะว่าการถ่ายรูปอ่ะมันค่อนข้างสวยเลย ไฟล์ใหญ่มาก แล้วก็ชัดกริบเลยอ่ะ ไฟล์ดีจริงๆ พวก auto white balance พวก auto ISO อะไรพวกนี้คือมันแม่นมากนะ มันจะเอาหน้าของเราเป็นหลักเลย ตอนถ่ายเซลฟี่ ถ่ายวิดีโอ ถ่ายหน้าเราเงี้ย หน้าเราจะอมชมพู <laughs> หน้าเราจะดีกว่าปกติ ถ้าถ่ายกับ Canon นะ เป็นทุกอย่างครับ เป็นทั้งกล้องใหญ่กล้องเล็กเป็นแบบนี้หมด แต่ผมชอบนะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะธรรมชาติ มันไม่ได้เวอร์อะไรมากมาย มันดีกว่าติดเขียวอะเอาง่ายๆ มันจะมีกล้องบางรุ่นครับ ที่ถ่ายคนทีไรก็ติดเขียวทุกที ผมละเบื่อมันจริงๆนะ แต่ Canon ครับไม่มีปัญหาเรื่องนั้น skin tone เนี่ยค่อนข้างดี
จากที่ผมเห็นตอนนี้ครับหน้าตาผมเนี่ยค่อนข้างจะชัดเลยสว่างดีมากเลยตามสไตล์ Canon น่าจะเนียนๆนิดนึงนะกันสั่นเนี่ยเราเปิดกันสั่นแบบ Enhance ความนิ่งก็จะประมาณนี้เลย อันนี้เดินถ่ายอยู่นะครับ นี่โอเคหรือเปล่า แต่มันอาจจะไม่นิ่งเหมือนพวก GoPro จะไม่นิ่งแบบ นิ่งกริบไปเลยแบบนั้นอาจจะไม่ใช่ ความละเอียดของเขาอ่ะผมว่ามันดีกว่า GoPro นะ ด้านมุมมองด้านคุณภาพของภาพอ่ะ ผมรู้สึกได้เลยว่ามันค่อนข้างจะดีกว่า GoPro แล้วมันก็มี Depth of Field ด้วยทุกคนดูเห็นไหมพอมาใกล้ๆอย่างเงี้ยหลังก็จะเบลอสำหรับคนที่เน้นพวกคุณภาพอ่ะอยากได้เบลอหลังอะไรแบบเนี้ยตัวนี้ก็จะได้เปรียบกว่า GoPro เยอะมากเลยนะ และที่สำคัญคือมันจับถนัดมือมากครับ
ข้อเสียของมันเลยนะ หลักๆเลยก็คือกันสั่นพอเปิดกันสั่น Enhance เนี่ยมัน crop ไปเยอะหน่อย แล้วทีเนี้ยพอ crop เยอะหน้าเรามันจะฟิตไง มันก็เลยแบบว่าดูแคบไปนิดนึงนะ แต่ถ้าถามว่าเรื่องรายละเอียดของไฟล์วิดีโอ เรื่องคุณภาพของไฟล์วิดีโอแบบเนี้ย อันนี้ดีกว่าพวก GoPro แบบเยอะมากๆ ความละเอียดไฟล์ต่างๆ เอามา grading สีได้ ผมรับประกันเลยว่า ถ้าเกิดว่าคุณแบบเป็นคนที่ซีเรียสเรื่องคุณภาพนะ ใช้มาเป็นกล้อง Vlog แบบคุณภาพดีๆ ได้เลย และที่สำคัญคือมันมี Depth of Field มันมี Auto Focus ในตัว สามารถถ่ายได้แบบเพลินๆเลยสวยๆด้วย และแน่นอนครับว่าเจ้าตัวเนี้ยมันเป็นรุ่นแรกของเขาเนาะที่ทำหน้าตาแบบเนี้ยผมเชื่อว่าในอนาคตรุ่นต่อๆไปมันจะดีกว่านี้ขอฝากเรื่องความกว้างของเลนส์เนาะแล้วก็เรื่องการสั่นประมาณ 2 เรื่องนี้ นอกนั้นผมว่าทำได้ดีหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจับถือเรื่องลักษณะดีไซน์ที่ดูโดดเด่นดูสิ มันแบบสะดุดตามากเลยนะ อาจจะมองว่าผมอวยนะ แต่บอกเลยว่ามันเป็นความประทับใจจริง ๆ ของผมนะ บอกก่อนเลยว่า Canon เขาไม่ได้จ้าง ตัวเนี้ยไม่ได้จ้างผมไปขอยืมเข้ามาเอง เพราะฉะนั้นครับนี่คือความรู้สึกของผมจริง ๆ ที่ได้ใช้เจ้าตัวนี้เนาะ
และเรื่องราคาครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบเจ้าตัวนี้นะ ชอบ skin tone ชอบการถ่ายรูปเซลฟี่ ชอบการพกพา ชอบการจับถืออะไรแบบเนี้ยก็ซื้อตัวนี้ไปได้ครับ เพราะว่าราคาของเขามันอยู่ที่ 15,990 บาทเองครับ ก็ประมาณพวก GoPro อะไรแบบเนี้ยราคาพอๆกันครับ ผมว่าถ้าเกิดว่าคุณเน้นถ่ายรูปอ่ะก็เหมาะแหละ ก็ใช้ได้ใช้ได้จริงๆ ใช้ได้ ประมาณนี้ดีกว่าเนาะประมาณนี้ และก่อนจะไปครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ช่อง Tech Hangout ของเราด้วยนะ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในตอนต่อๆไปเนาะสำหรับวันนี้ผมบอสและ Canon PowerShot V10 ตัวนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย